Pokémon UNITE อยู่กับผมโยเรมุนะครับ นี่ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ ที่ผมมาเล่นในส่วนของ Pokémon UNITE เนาะในวันนี้ผมจะมาทำการรีวิวโปเกมอนอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะมารอดูกันนะครับว่าเป็นโปเกมอนตัวไหนนะครับเราเข้ามาในเกมกันเลยโอเคครับโปเกมอนตัวนี้นะครับลักษณะคล้ายๆกับนกเลยนะครับ มีชื่อว่าคาโมเลียนะครับ หรือว่านกอุกูนั่นเองครับ เป็นโปเกมอนภาคอ่า Sword and Shield นะครับเรียกง่ายๆว่ารูปร่างลักษณะหน้าตาของเขานะครับ ค่อนข้างที่จะ พื้นๆนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นนะครับ แต่ว่าออกเป็นทางแนวกวนๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ ในส่วนของการวิวัฒนาการของเขานะครับ ไม่มี ร่างวิวัฒนาการเลยนะครับ เป็นร่างนี้เลย ยาวๆเลยนั่นเองครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะลักษณะคล้ายๆกับนกกินปลานั่นเอง นะครับ แล้วก็ในส่วนของท่าของตัวนี้ครับ ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ในส่วนของตัวผมค่อนข้างชอบเลย มีทั้งสองสายด้วยกันนะครับ จะเป็นสายแบบพลิ้วๆหรือว่าสายแบบโซนอยู่ในระยะไกลนะครับ ในวันนี้ผมจะมาลองเล่นสายแบบพลิ้วๆให้กับเพื่อนๆดูนะครับ รู้สึกว่าเพื่อนผมแล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะครับ จะเลือกตัวมาแบบ ค่อนข้างจะสูสีกันเลยนะครับ มีทั้งตัวแท้งแล้วก็ตัวทำ damage นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาเราดูในรูปแบบเกมนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เกมนี้น่าจะ สนุกอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าแต่ละคนนะครับ เริ่มรู้หน้าที่ของแต่ละคนแล้วนะครับ โอเคครับ แล้วก็ไอตัวนี้นะครับผม อชอบมันมากเลยนะครับ มันเป็นทั้งตัวทำ damage แล้วก็ตัวที่แบบหนีได้อย่างรวดเร็วในส่วนของสายพลิ้วๆเนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเราจะใช้ยังไง แล้วก็รูป แบบการใช้งานของ skill นะครับ ค่อนข้างที่จะใช้ได้หลากหลายเลยนะครับ แล้วก็ ulti ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงในตัวเกมครับ โอเคครับ สิบนาทีเริ่มเล่นครับ ไป โอเคครับ เราก็อัพท่าหนึ่งไปเลยครับ ท่าหนึ่งของ ของตัวนกอุกูนะครับ ในตอนแรกก็จะเป็นในส่วนของการวาง พายุน้ำนะครับ ลงไปพื้นนะครับ ก็ทำ damage ลงไปนะครับ ยังไงว่าก็เป็นท่าอีกหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทำ damage ได้ดีด้วยนะครับ ในส่วนของท่าที่สองนะครับ เดี๋ยว ท่าสองจะเป็นคล้ายๆกับวางพายุลมเนาะ เราเดี๋ยวรอให้ level up ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนดูนะครับ นี่ครับ อัพมาแล้วครับ ท่าที่สองถ้าเป็นในส่วนของพายุลมเนาะ น่าจะมีความ slow เหมือนกันนะครับ slow แล้วก็ ท่าแรกคือทำ damage นั่นเองครับ ลักษณะของตัวนี้จะเป็นแบบ slow แล้วก็ค่อยๆทำ damage ไปครับ ออกเราจะมาแย่ง creep ครับ แต่ว่าแย่งไม่ทันเราก็เอาคนแล้วกันครับ เก็บคนมาได้หนึ่งคนนะครับ ผมก็กดเพิ่มเลือดไปครับ spell ที่ผมเอามาเขาจะเป็นในส่วนของการเพิ่มเลือดเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีคนครับแอบฟาร์มอยู่ข้างล่างครับ ผมเห็นพอดีครับ ตัด creep เขาได้นะครับ อัพเป็นท่าสองนะครับ งั้นพุ่งเข้าไปครับ ทำ damage นะครับ ปล่อยขนนกนั่นเองครับ ที่ผมบอกว่าท่านี้ที่ผมเลือกมาก็จะเป็นแบบพลิ้วนั่นเองครับ จะทำการแบบว่าพ่น ลมเข้าไปนะครับ แล้วก็กระโดดออกมานั่นเองนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าฝั่งข้ามหายไปหมดเลยนะครับ ผมจึงเอาบอลมายัดลงห่วงครับ ทำสกอร์ไป ยี่สิบ หน่วยนั่นเองนะครับ ก็ การที่เรานะครับเอาสกอร์มาลงห่วงแล้วก็ให้ อ่าป้อมนะครับ หายไปไวๆนะครับ เราก็จะได้ เอ็กซ์ พี ด้วยนั่นเองนะครับ ก็เมื่อเรามี เอ็กซ์ พี เยอะเราก็สามารถที่จะ เอาเลเวลนะครับมันเลเวลเพิ่มขึ้นนะครับ สร้างความได้เปรียบของเราภายในเลนนั่นเองนะครับ ตอนนี้ครับแย่ง creep ตรงกลางนะครับ ในส่วนของผึ้งเนาะเรามา สาม ตัวครับจะยังไงครับเราเก็บไปได้หมดเลยครับในส่วนของ creep เนาะ ซึ่งหลักๆในเทคนิคที่ผมเล่นนะครับ ก็จะพยายามแบบตอดฝั่งตรงข้ามนะครับโซนไว้นะครับ แล้วก็เราก็มาในส่วนของการเก็บ creep นั่นเองนะครับ ช่วยกันเก็บ creep เนาะแล้วก็โซนๆไว้นะครับ อ่าฟูจิกิเนก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีนะครับโซนไว้ได้อย่างดีเลยครับเป็นตัว damage เนาะโอเคผมก็โซนไปครับตอนนี้อัพท่ามุดลงน้ำได้แล้วครับตอนนี้เราได้สายพลิ้วเรียบร้อยแล้วครับไปช่วยเพื่อนกันครับมุดลงไปครับปล่อย skill ครับนี่ครับอย่างแรงครับเห็นไหมครับมุดไปครับแล้วก็ปล่อย skill ครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นไงครับ แหมไงอย่างพลิ้วครับตอนนี้ผมก็ยัดบอลลงห่วงไปครับปุ๊บปุ๊บน่าจะได้ป้อมนี้แล้วนะครับ โอเคครับได้ป้อมนี้จากการที่เพื่อนโยนบอลลงห่วงไปครับตอนนี้ครับรู้สึกว่าทางเลนทางด้านล่างนะครับเราจะชนะอย่างขาดลอยนะเพราะว่าเรามาสามต่อสองนะข้างบนเราก็สามารถกันได้นะครับมีส่งคาบิกอนอยู่นะครับ โอเคครับตรงนี้หรือฝั่งตรงข้ามได้มา สามสาม แล้วนะครับผมก็พุ่งเข้าไปครับต่อเลือดครับพุ่งเข้าไปโดดออกพุ่งเข้าไปโดดออกอยู่อย่างงี้ครับอ่าตอนนี้ยังไงครับยังไงเหลือตัวเดียวครับพุ่งเข้าไปครับพุ่งเข้าไปครับโดดออกครับเรียบร้อยครับนี่ครับ step ก็มีง่ายๆครับในการเล่นนะครับพุ่งเข้าไปแล้วก็โดดออกเนาะโอเคครับตอนนี้อ่าบอลที่ผมเก็บได้นะครับยังน้อยไปหน่อยครับผมก็พยายามเก็บฟาร์มนะครับเพื่อนหนีเถอะมาสามต่อสองไม่น่าจะไหวนะเพื่อน เราก็หนีดีกว่าครับทิ้งเพื่อนครับ <laughs> เพราะเพื่อนไม่ค่อยมี skill หนีครับโอเคครับผม dash หนีออกมานี่ครับเห็นไหมครับท่าหนึ่งครับใช้พุ่งเข้าไปทำ damage ได้ด้วยแล้วก็ dash หนีออกมาได้ด้วยนะครับเรียกง่ายว่าสายล้วงนั้นจะล้วงเราก็ยากหน่อยครับโอเค ยังไงดีครับเราตอดไปครับนี่ครับค่อยๆตอดไปครับ ดีครับเราเอาสเปรย์ของเพิ่มเลือดมาครับพยายามกดไว้เรื่อยๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่าท่าสองนะครับ อ่าจะสามารถดูดเลือดได้ด้วยเนาะ ได้นิดหนึ่งนะครับโอเคครับเพื่อนเรานะครับรู้สึกว่าจะอยากได้เต่าเนาะเราก็มาช่วยเพื่อนในการตีเต่านะครับ โอเคครับสองต่อหนึ่งครับกับเต่าครับรู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามจะมานะครับมาแย่งหรือเปล่าครับโอเคเราโซนออกไปครับไม่น่าจะโซนแล้วครับน่าจะ kill เลยนะครับเรียบร้อยเก็บมาหนึ่ง kill ครับมีอีกคนมาพอดีครับฟูจินาเนะมาช่วยพอดีครับยังไงครับอ้าวเก็บมาได้อีกหนึ่งตัวครับเรียบร้อยครับแล้วเพื่อนเราก็เก็บเต่าได้หนึ่งตัวด้วยเรียกง่ายว่า คุ้มครับในเวนี้คุ้มมากๆครับเราก็มาครับวิ่งตรงไปที่นี่เลยครับ ห่วงเลยโอ้เขามีการห่วงอยู่สองตัวนะครับเราก็น่าจะต้องเก็บ kill ไปก่อนครับ ulti เรามาพอดีวาง ulti ครับยิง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 เรียบร้อยครับในส่วนของ ulti ของนกกูกูนะครับก็เป็นในส่วนของการตั้งป้อมนะครับปืนกลในการยิงนั่นเองนะครับแล้วก็พ่นพ่นพ่นไปครับตอนนี้ครับผมเอาบอลลงมาดังนะครับสามสิบ สี่หน่วยนะครับเรียกไงว่าเหลืออีกนิดนึงครับอ่าแล้วก็มาหาเก็บไปครับเขาจะมาโซนนะครับ กันไว้ครับเราก็โซนไว้เหมือนกันครับ พยายามโซนไว้ครับ ให้เพื่อนที่ ไปฟาร์ม creep นะครับ เก็บเอาบอลมาครับ ตอนนี้ผมมุดข้ามไปครับ เรียบร้อยครับ มุดข้ามมาช่วยอาบูนั่นเองครับ ท่าของนกกูกูเห็นไหมครับ สามารถมุดข้ามกำแพงได้ด้วยนะครับ เรียกง่ายว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีมากๆเลยครับ ในส่วนของการหลบหนีเนาะ หรือว่าจะไล่ฆ่าอะไรเงี้ย มันทำให้แบบว่าฝั่งตรงข้ามจะตามเราหรือยังหนีเราเงี้ย มันค่อนข้างหนียากเลยครับ เพราะว่ารูปแบบการเล่นค่อนข้างหลากหลาย พอถ้ามุดข้ามกำแพงหรืออะไรได้เนี่ยครับ ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆ โอเคครับ ตอนนี้มีคนมาเฝ้าหนึ่งคนครับ เหมือนจะยืน เอ เอฟ เค อยู่หรือเปล่าครับ ยังไงครับ โอเคครับ เราก็ต้องฆ่าเขาครับ อีกหนึ่งตัวครับ เรียบร้อยครับ ได้มาแล้วหนึ่งตัวครับ ให้เพื่อน ดังลงไปครับ พอผมจะได้เก็บนี่ไว้ครับ ยังไงดีครับ เหลืออีกนิดนึงครับเพื่อนดังลงไป โอ้โห รู้สึกว่าเลน เลนล่างเราทำความได้เปรียบเยอะมากๆเลยครับ แม้ว่าเลนบนเราอาจจะเสียไปแล้วหนึ่งป้อมนะครับ แต่ว่าเลนล่างเราได้มาสองป้อมนะครับ เหลือหนึ่ง แย่งกันต่อสู้ครับ แยกคู่ครับ ผมเก็บมาได้ครับ ยังไงครับ ข้างล่างก็เหลืออีกหนึ่งตัวครับ ผมมาช่วยเพื่อนดีกว่าครับ ยิง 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 ยังไงครับ ไม่ตายครับ อื้อหือ อีกนิดเดียวครับ แม้ว่า ท่าของนกกู ulti ครับ จะรุนแรงก็ตามนะ แต่ว่า เมื่อหนีออกจากระยะมันก็ damage ก็จะหายไปครับ อ๋อ กระต่ายยังไงครับ จะไฟนะครับ มาครับ ตอนนี้เรา สองหนึ่ง ครับ กระต่ายยังไงครับ เก็บกระต่ายมาได้ครับ หนึ่งตัวย่อมดีกว่าสองเสมอครับ ตอนนี้ผมเก็บ อ่า บอลได้ครบ สี่สิบ แล้วครับ ผมจะมา dunk ครับ อย่าโดนขัดนะครับ โอ้โห โดนขัดด้วย อื้อหือ เขาขัดเราครับ เราก็คิวเขาเลยครับ เพื่อนโซนไว้ให้ครับ เรากด dunk ไปครับ เรียบร้อยครับ สี่สิบ หน่วยครับ ตอนนี้เรา เหลือแค่ป้อมสุดท้ายแค่ป้อมเดียวนะครับ แล้วก็เขาก็รู้สึกว่าจะมากันแล้วนะครับ เราก็ต้องพยายามคิวเขาให้ได้ครับ โอเค คิวเขาแล้วก็เก็บบอลมาครับ แล้วก็กด dunk ลงไปครับ อืม โอเคครับ ตอนนี้เพื่อนก็ เหลือเพียงแค่ป้อมบนแค่ป้อมเดียวนะครับ กระต่ายจะมาสู้กับผมนะครับ อื้อหือ ยังไงดีครับ จะหนึ่งหนึ่งนะครับ โอเคมา มาสู้ซะหน่อย เอาสักตั้งครับ กระต่าย มุดหลบ skill ครับ พุ่งเข้าไปครับ เรียบร้อยครับ กระต่ายล้มไปครับ นี่ครับ ความพลิ้วของนกกูกูในส่วนของสายพลิ้วเนี่ยครับ ค่อนข้างดีเลยครับ หลบ skill ได้ด้วยนะครับ แล้วก็แบบทำให้ค่อนข้างฝั่งตรงข้ามอ่ะ การเคลื่อนไหวของเรายากนั่นเองครับ ตอนนี้ก็ dunk ไปครับ ผมกด ulti เลยครับ เรียบร้อยครับ กด ulti ครับก็กด ulti ครับ ตอนนี้ สี่ต่อสอง ครับ ยังไงดีครับ เก็บมาได้หนึ่ง kill แล้วครับ ยิง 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 เก็บมาได้หนึ่ง kill ครับ สอง kill ครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ จากการใช้ skill นะครับ ผมเก็บไปได้ถึงสี่ตัวเลยนั่นเองครับ นี่ครับ โอ้โห เรียกได้ว่า perfect timing มากเลยนะครับ ตะกี้นี้ ผมกด ulti ด้วยนะครับ ครับก็กด ulti ด้วยนะครับ ทำให้ มัน perfect และสมบูรณ์แบบมากเลยนะครับ จริงๆ ถ้าสักเกมแบบสูสีครับ ผมอาจจะทำไม่ได้แบบนี้นะครับ จริงๆ แล้วตรงนี้เป็นเกมนำนะครับ เมื่อเกมนำแล้วครับ เลเวลเราก็สูง เราก็สามารถที่จะ มี damage นะครับ สูงกว่าฝั่งตรงข้ามนั่นเองครับ ตอนนี้ครับเพื่อนเรามาโถมเลนกลางนะครับ สี่คนเลยนะครับ ยังไงดีครับ มีเพื่อนที่มีบอลถือไว้ สี่สิบ นะครับ เขาน่าจะมา dunk ลงห่วงเนาะ เราพยายามโซนให้เพื่อนนะครับ เล่นแบบลักษณะคล้ายๆแบบนี้ครับ เขาก็มากันเหมือนกันครับ โอ้โห คาบิคอน ยังไงดีครับ ไม่น่าจะไหวครับ โอ้โห พุ่งเข้ามาผมแดดข้ามมาครับ หนีไม่ได้ครับ หนีที่เพื่อน เลือดเหลือน้อยนะเพื่อน ถอยมาก่อนเพื่อน ยังไงดีครับ เราก็พยายามถอยมาเรื่อยๆครับ ผมมีคนช้าหนึ่งนายครับ เรียบร้อยครับ ล้มไปครับ เฮ้ย เราก็เสริมโซนให้ครับ เขาก็น่าจะไล่เราสูงมาครับ ยังไงครับ มาหนึ่งตัวก็เสร็จผมดีครับ อืม ก็ เราก็พยายามโซนครับ เปรี้ยวอยู่ โอ้โห มาหลายตัว สามคน ยังไงดีครับ ผม ผมจะรอดไหมครับเนี่ย เอ้ย นี่นี่ โอ้ย เพื่อนช่วยด้วย โอ้ เพื่อนมาช่วยพอดีครับ ยังไงครับ ผมไปช่วยเพื่อนครับ โอ้โห โดนกระต่ายเก็บไปครับ อืม อติมาช้าไปนิดนึงครับ ไม่งั้นถ้าอติมาแล้วผมกดไวกว่านี้น่าจะไม่ตายนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เกมก็ค่อนข้างที่จะนำเลยครับ ในส่วนของเกมนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าป้อมเราหายไปแค่เพียงแค่ป้อมเดียวนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตนะจากมุมทางด้านซ้ายบนเนาะ แล้วก็ตอนนี้นะครับ เวลานะครับ เหลือน้อยกว่า สอง นาทีแล้วนะครับ ในส่วนของ Thunder ก็เกิดแล้วด้วยนะครับ เมื่อผมกดแล้วน่าจะวิ่งไปเอา Thunder นะเพื่อสร้างความได้เปรียบให้กับทีมนะครับ หรือไม่ก็เขาเรียกว่าเป็นการตัดทรัพยากรของฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้ฝั่งตรงข้ามพลิกเกมมาได้เนาะ ถ้าฝั่งตรงข้ามได้ Thunder ไปนะครับ เขาสามารถที่จะมา dunk ห่วงแบบคูณสองได้ด้วยนะครับ ในช่วงเวลานี้นะ ในช่วงเวลาสีม่วงนี้ครับ เราจะ dunk ลงไปได้คูณสองอ่ะ อ่า เหลือสองนาทีครับ เรียกง่ายว่ามันจะเป็นช่วงเวลาแห่งการทำ อ่า สกอร์ที่ดีเลยนะครับ รู้สึกว่าเพื่อนจะมาหนึ่งคนนะครับ ในส่วนของกระต่ายเนาะ โอเค สองคนก็พอเพียงพอแล้วครับ ในส่วนของตัว damage ทั้งคู่นะครับ ยิงไปครับ อีกคนนึงก็เตะบอลไปครับ ยิงๆ ผมก็กด ulti ไปครับ รัวๆครับ เรียบร้อยไหมครับ เรียบร้อยครับ เก็บมาครับ ในส่วนของ ulti ของนกกูกูนะครับ เป็นอีกหนึ่ง ulti ที่ดีมากเลยนะครับ ในการเก็บตัว Thunder เนาะ เพราะว่ามันกดแล้วมันจะยิงอยู่กับที่นะครับ เรียกว่าคุ้มอย่างมากๆเลยครับ ตอนนี้ผมก็วิ่งมานะครับ จะเอามา dunk เนาะ โอ้โห แต่เขามากันเยอะมากๆเลยครับ สามตัวต่อหนึ่ง โอ้ ผมไม่ได้ขยับเลยครับ ไม่น่าจะรอดนะครับ โอ้โห หนีดีกว่าครับ เรียกง่ายว่า โอ้โห skill หยุดเยอะมากๆเลยนะครับ เกือบล้มนะครับ ดีนะที่เลเวลเรานำเนาะ ถ้าเลเวลไม่นำนะครับ ป่านนี้ผมล้มไปแล้วนะครับ ยังไงดีครับ ผมก็พยายามจะตอดเขาไว้ครับ แล้วหรือ แล้วหรืออยู่ให้เพื่อน dunk ครับ เพื่อนไป dunk โอ้ย เรียบร้อยครับ ผมล้มไปครับ คาบิคอนได้ไหมเพื่อน คาบิคอนก็ไม่น่าจะได้เหมือนกันครับ โดนขัดเหมือนกันครับ <laughs> เรียบร้อยครับ ยังไงดีครับ คาบิคอนโดนลุมอยู่ครับ ล้มไปครับ ยิ่ง อ่า ป้อมเหลือน้อยเท่าไหร่ครับ ความยากในการเอาบอลนะครับ ในการทำสกอร์ก็ยิ่งยากมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ก็เนี่ยครับ นี่คือความยากนะครับ เราต้องแบบแบ่ง เขาแบ่งโซนในการรับอยู่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะข้างบนบนหรือข้างล่างหรือตรงกลางนะครับ โอเคครับ เวลาเหลือน้อยมากๆแล้วครับ ใกล้หมดเวลาแล้วครับ ผมว่าผมน่าจะชนะนะครับในทีมผมอะ เรามาจบแบบสวยๆเลยนะครับ ในการกระโดด โอเค เรามาดูสกอร์ครับ เป็นยังไงบ้างครับ สกอร์ครับอยู่ที่ หกร้อยสามสิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อย นะครับ ทีมผมก็ชนะไปนะครับ ก็มาดูกันครับว่าในส่วน เอ็ม วี พี นะครับ ก็เป็นเพื่อนอีกหนึ่งคนนะครับที่อยู่ทางด้านล่างเนาะ โอเค น่าจะเป็นตัวที่ฟาร์มป่านะครับ แล้วก็ทำสกอร์ได้เยอะที่สุดเลย ก็เป็นหนึ่งเกมที่ดีนะครับ แล้วก็นี่ครับในส่วนของนกฮูกกูอย่างที่ผมบอกครับ เป็นตัวที่ทำ damage แล้วก็ค่อนข้างพลิ้วไหวเนาะ ตัวผมก็ทำ damage ได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ kill ไปได้เยอะมากๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวทำ damage เนาะ โอเคครับ ก็จบไปครับในส่วนของเกมนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน วิดีโอชุดต่อไปนะครับ ผมจะมารีวิวตัวไหนครับรอติดตามชมได้เลย